สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวนานะคะก็คือชาวนาปักหลักหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะทวงถามถึงการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งชาวนานะคะหลายจังหวัดมีตั้งแต่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยาและสุพรรณบุรีนะคะได้มีการรวมตัวกันบริเวณหน้าศูนย์เรื่องรับเรื่องร้องทุกข์ตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะขอพบนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับมาตรการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำนั่นเองค่ะขณะนี้นะคะชาวนาในหลายพื้นที่ภาคกลางนะคะได้มีการเริ่มเกี่ยวข้าวนาปังแล้วแต่ว่าราคาข้าวนะคะก็ยังตกต่ำเหลือเพียงตันละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทค่ะจากปีที่แล้วที่เคยขายข้าวได้ตันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะทำให้ต้องประสบปัญหาขาดทุนนั่นเองนะคะซึ่งก็มีชาวนาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ได้บอกว่าวันนี้เดินทางมาทวงถามรัฐบาลว่าจะช่วยเหลือและก็แก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำอย่างไรนะคะซึ่งขณะนี้ตนเองยังไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวเพราะอยากจะรอความชัดเจนจะในมาตรการต่างๆของรัฐบาลนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ตัวแทนชาวนาภาคกลางนะคะหลายจังหวัดได้มีการยื่นเรื่องผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะแจ้งปัญหามายังรัฐบาลยกตัวอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะชาวนาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รวมตัวกันปิดถนนซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ได้แจ้งว่าจะจัดทำมาตรการเร่งด่วนโดยให้พาณิชย์จังหวัดเปิดจุดรับซื้อข้าวค่ะแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะกำหนดราคารับซื้อเท่าใดเท่าใดนะคะรวมถึงจะชดเชยให้ชาวนาที่ขายข้าวไปแล้วก่อนหน้านี้หรือไม่ ซึ่งก็มีชาวนาจังหวัดพิจิตรนะคะได้บอกเล่าปัญหาว่าต้นทุนการผลิตข้าวอยู่ที่ตันละ หกพัน บาทแต่กลับขายได้ในราคาไม่ถึงทุนนะคะโดยส่วนใหญ่จะมีปัญหาแมลงศัตรูข้าวนั่นเองค่ะสำหรับพื้นที่ภาคกลางจะปลูกข้าวปีละสองรอบทั้งนาปีและก็นาปรังนะคะหลังสลัดในพื้นที่ให้กับกรมชลประทานปล่อยน้ำท่วมทุ่งนะคะป้องกันปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยจะเริ่มเพาะปลูกข้าวในเดือนธันวาคมและเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีรายงานนะคะว่าในช่วง เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะของพรุ่งนี้ก็ก็จะมีคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติจะมีการประชุมเพื่อการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำให้เกษตรกรชาวนาในขณะที่คณะกรรมาธิการเกษตรผู้สภาผู้แทนราษฎรจะประชุมกันในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันก็คือวันที่ ยี่สิบ นะคะ